สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มาพาเพื่อนๆมาดูมาชมนะคะ อันนี้คือข้าวฟ่างหรือข้าวโอ๊ตของเดนมาร์กนั่นเองนะคะ ที่นาทำคลิปเมื่อเช้าที่แล้ว อันนั้นก็ข้าวโอ๊ตเหมือนกันนะคะ ข้าวฟ่างเหมือนกัน แต่อันนี้มันจะมีสองชนิดนะคะเพื่อนๆคะอันนี้คือเม็ดใหญ่เห็นไหมคะ เม็ดเขาจะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ แก่แล้วก็คือจะเอาไปสีไปทำขนมปังดำไปทำ แป้งสาลีแป้งที่เป็นส่วนประกอบของขนมปังอีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กนะคะ ทุ่งข้าวสาลีหรือทุ่งข้าวโอ๊ต ทุ่งข้าวไร
หรือข้าวบาเล่
แล้วแต่นะคะ คนไทยเขาจะเรียกนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือทุ่งข้าวโอ๊ตนั่นเองนะคะ จริงๆเลยค่ะ ต้นเขาจะแข็งมากนะคะ นี่ค่ะลำต้นเขา จะประมาณนี้เลย สวยแข็งแรงยาวทน แล้ง ทนหิมะ ทนมากค่ะ ก็คือ จะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กมาก นั่นเองนะคะ
ใช้นำไปดัดแปลงเป็นอาหารเช้าของคนเดนมาร์กนะคะ
ใช้เป็นพืช ทำขนมปังทำนี่เนาะค่ะ ใช้เป็นส่วนประกอบของ แป้งทุกอย่างว่างั้นเถอะค่ะ บ้านเราก็จะใช้มันสำปะหลังใช่เปล่าคะทำแป้งทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เดนมาร์กเขาจะใช้ไอ้นี่นะคะ นี่ค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเอาไปทำเบียร์ทำไวน์ทำส่วนมากจะทำเบียร์นะคะเพื่อนๆค่ะที่นาอ่านที่นาศึกษามานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากเลย ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ อันนี้คือทุ่งข้าวสาลีของประเทศเดนมาร์กนะคะ ค่ะ งาม รวงเขาก็ ถ้าแห้งแล้วนะคะ มันสามารถเก็บได้นะคะเนี่ยค่ะ ถ้าแห้งเราก็เอาไปเสียบใส่แจกันได้ ก็จะอยู่ได้นานมากเป็นเดือนนู่นค่ะ เป็นเดือนสองเดือนนู่นค่ะนู่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตานู่นเลย อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรคะ คือเอาไว้ดูแผนที่อะค่ะ แผนที่ ว่าจังหวัดอะไรของเขาเนาะค่ะ ก็จะตั้งไว้ตรงนี้ สามารถเข้ามาดูได้เนาะค่ะ ก็คืองามมากอะค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ พืชเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กก็มีหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ทุ่งข้าวโอ๊ตทุ่งข้าวสาลีนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ ในประเทศเดนมาร์กเขา ทำกันนะคะ แล้วก็ คิดว่าก็คงจะทำกันตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วเนาะค่ะเพราะว่าตามที่อ่านแล้วก็ศึกษามานะคะเขาก็เป็นคนสร้างคนริเริ่มมาจาก ได้เมล็ดพันธุ์มาจาก เกาะเกาะนึงหรืออะไรนี่แหละค่ะที่ตามที่นาอ่านนะคะ แล้วมันก็มีหลายตำนานเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีสองพันสองสายพันธุ์นี่แหละค่ะ งามมากค่ะเพื่อนๆ จะ ออกประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นะพาเพื่อนๆมา ชมทุ่งข้าวสาลีของประเทศเดนมาร์กนะคะนี่ค่ะ งามงามลมก็แรงหน่อยเด้อค่ะ ฝากบ้านนกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะ ฝาก เป็นกำลังใจเพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะ ฝากติฝากไลค์ฝากชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะของเดนมาร์กนะคะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้านี่ค่ะมาจบด้วย รวงข้าวสาลีรวงข้าวโอ๊ตนี่ค่ะงามๆนี่แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะ